สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านรักไทยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามากินหมูกระทะริมทะเลสาบนะคะ นี่ร้านหมูกระทะเรียงรายกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าร้านอะไรบ้าง มุมนี้สวยมากนะคะ ทุกคน หมู่บ้านรักไทยตอนกลางคืนสวยมาก เดี๋ยวจะพาเดินไปร้านหมูกระทะนะคะ เอาร้านไหนดี เต้งเอาร้านไหนดี
ร้านที่บอกไม่ใช่บอก
ร้านป้าวาใช่ไหมโอเค เดินไปเลย อากาศหนาวมาก น่าจะประมาณ10กว่าองศานะคะ หนาวมาก มือเย็นแล้วเนี่ย มือเย็นแล้ว นี่นะคะ โอ้ โย เอา อากาศหนาวมาก ทุกคนดูวิว ทุกคนดูวิว วิวสวยมาก เห็นไหมคะ นี่เราจะมากินร้านนี้ นี่นะคะ ร้านป้าวาชุดละ500แล้วก็มาถึงร้านแล้วนะคะ วันนี้เรากินร้านป้าวานะคะ สั่งไปชุดละ500หนาวมาก นี่คือบรรยากาศนะคะ ทุกคนสวยมากดู วิวหลักล้านนะคะ ฝั่งนี้คนเต็ม คนเต็มนะคะ นี่หมูกระทะมาแล้วเร็วมาก เพิ่งสั่งไปเมื่อกี้ <laughs> อันนี้คือชุดละ500บาทนะคะ มีน้ำจิ้ม มีหมู แล้วก็
น้ำจิ้มไม่พอเดี๋ยวขอเพิ่มเติมแบบน้ำซุปเช่นกันนะผม
ค่ะ500บาท นี่นะคะ มีน้ำจิ้ม2แล้วก็ ปูอัดลูกชิ้นนะคะ แล้วอันนี้จะเป็นผัก ชุดละ500บาทนะคะ นี่นะคะ ชุดหมูกระทะมาครบแล้วนะคะ เตาหม้อ กาน้ำนะคะ แล้วก็ น้ำเปล่านะคะ อันนี้สั่งเบียร์มาขวดหนึ่ง <laughs> น้ำจิ้มน่าอร่อยจัง นี่นะคะ พร้อมกินค่ะ หมูกระทะ หมากระทุ พริกช่วยกันพริก ชิมชิ้นนี้